หวานตลอดกาล บอยเจี๊ยบพร้อมใจโพสต์ภาพหวานครบรอบแต่งงาน เห็นแล้วมีฟินจิกหมอน เรียกว่าเป็นอีกคู่รักในวงการบันเทิง ที่ยืนหนึ่งเรื่องความหวานสำหรับนักร้องหนุ่มบอยอนุวัฒน์กับนักแสดงสาวเจี๊ยบพิจิตรา ถึงแม้นานๆทีจะไม่ค่อยออกมาอวดโมเมนต์หวานเท่าไหร่ แต่พอปล่อยความหวานทีก็ทำเอาน้ำตาเรียกพี่เลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตฟินจิกหมอน เมื่อหนุ่มบอยกับสาวเจี๊ยบ พร้อมใจกันอวดความหวานย้อนหลัง โดยการโพสต์ภาพแต่งงานที่อบอุ่นไปด้วยความรัก และสุดแสนจะโรแมนติก โดยหนุ่มบอยได้เขียนแคปชั่นสุดซึ้งว่า สามปีแล้วที่ไม่ได้เป็นแฟนกัน รักเธอมากขึ้นทุกวัน และจะดูแลให้ดีขึ้นเรื่อยๆทุกๆปี ในฐานะสามีภรรยานะครับ ส่วนทางด้านสาวเจี๊ยบเขียนแคปชั่นว่า Happy Anniversary แหมแหมแหมเรียกว่าหวานไม่แผ่วเลยนะจ๊ะ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาแซวความหวานของทั้งคู่กันสนั่นไอจี